พี่เลิศ เด็กใหม่เหรอ ชื่ออะไรอ่ะ
ครับ ชื่อนิกครับ
ชื่อนิก
ครับผม
อายุเท่าไรแล้วอ่ะ
อายุยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสาม ทำไมใส่เสื้อแบบนี้มายังไม่ได้ชุดฟอร์มเหรอ
ยังครับ
เหรอไซส์อะไรเดี๋ยวพี่เบิ่ง
ห้าสิบหกครับพี่
ห้าสิบหก
ครับ
ห้าสิบหกเลยเหรอ
ครับ
ไม่ไซส์เสื้อน่ะเท่าไร
อ๋อใส่เสื้อไซส์ L ครับพี่
ไซส์ L
ครับ
นึกว่าห้าหกจริงๆมีแฟนยัง
ยังไม่มีครับ
เหรอ
สนใจเหรอพี่
<laughs> ได้เหรอ
ได้พี่
เป็นเด็กพี่เอาไหม
ได้ครับเดี๋ยวเป็นเด็กดิ่งให้
ถูกใจอ่ะชื่อนิกใช่ไหมเดี๋ยว
ครับ
add ไลน์นะ
ได้ครับเอาไปเลยก็ได้นะพี่